วันนี้เป็นวันทดสอบคัดเลือกลูกเรือ ฉันตื่นเต้นมากเพราะนี่จะเป็นงานแรกที่ฉันได้ทำในชีวิต ฉันสนใจตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านพืชและสมุนไพร นี่คงเป็นข้อดีของการเติบโตในโดมแก้วที่พ่อสร้างให้ บริเวณนั้นทั้งหมดมีอากาศที่สะอาด ดินสมบูรณ์ ฉันเลยได้อยู่กับดินกับหญ้าพืชพันธุ์ต้นไม้นานามาตั้งแต่เด็ก เข้าใจด้านพืช มันน่าจะสนุกกว่ามนุษย์จักรกลคนอื่นๆ ที่แทบจะไม่เคยได้ปลูกต้นไม้เป็นเรื่องเป็นราวน่ะนะ มิกิมาอีกแล้วเหรอ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ช่วยอวยพรให้มิกิทำมันออกมาได้ดีด้วยนะคะ คุณไม่ต้องใช้โชคหรอกครับ อีกอย่าง ผมก็ติวให้ทั้งคืนแล้วนี่ บ้า สองคนนั้นอีกแล้ว จากวันนั้นที่ผับจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งได้ จะคบกันนานแค่ไหนเชียว ฉันเบี่ยงตัวหลบไปที่หลังกำแพงทันควัน แล้วทำไมฉันต้องหลบแบบนี้ด้วยเนี่ย คนเข้ามารับการทดสอบเยอะจัง แอบเครียดเหมือนกันนะ อาชีพลูกเรือนานๆเปิดรับทีก็งี้แหละ แต่ผมว่าผู้เชี่ยวชาญแผนกพืชสมุนไพรน่าจะแข่งขันไม่ดุเดือดเท่าไหร่ มิกิเก่งด้านนี้อยู่แล้ว ตัวเต็งเห็นๆ พยายามเต็มที่ก็พอครับ มิกิสมัครตำแหน่งเดียวกับฉันเลยนี่นา นี่แปลว่าเธอก็คือหนึ่งในคู่แข่งของฉันสินะ ได้ข่าวว่าตำแหน่งนี้รับแค่สองคน จะต้องเจอมิกิไปตลอดเลยเหรอ ค่ะเอสรา มิกิจะขึ้นยานไปกับเอสราให้ได้ ขอเชิญผู้สมัครทุกท่านเตรียมเข้ารับการทดสอบได้แล้วค่ะ โปรดเข้าประจำตำแหน่งตามหมายเลข พอได้ยินเสียงประกาศ ฉันก็ตั้งสติ เตรียมตัวเข้าไปทดสอบ แต่ก็ไม่วายหันไปมองทั้งคู่อีกครั้ง โชคดีนะครับคนเก่ง ขอบคุณนะคะที่รัก ขอแวะได้ไหมเนี่ย ขอแวะได้ไหมเนี่ย เลี่ยนชะมัด ช่างพวกเขาเถอะ อันที่จริงพวกเราก็ดูสมกันดีอยู่ พวกเขาก็ดูสมกันดีอยู่หรอก เหมือนคำพูดที่ว่ากิ่งทองใบหยกอะไรเทือกนั้นน่ะนะ ฉันเตรียมไปเข้าทดสอบดีกว่า มัวแต่ส่องเรื่องชาวบ้านอยู่ได้ ว่าแต่มันต้องไปทางไหนนะ ฉันเพิ่งจะเคยออกมาจาก ฉันเพิ่งจะเคยออกจากบ้านมาเห็นโลก ฉันยังสับสนทิศทางจำอะไรไม่ค่อยได้เลย อะแฮ่ม ฉันสะดุ้งเมื่อหันไปเห็นก็พบว่าเอสราอยู่ด้านหลัง มาทำอะไรแถวนี้เหรอครับคุณลิศ อืม แน่ใจนะว่าฉันชื่อลิศ ใช่อยู่แล้ว ผมจะลืมคุณได้ยังไง เว้นแต่ว่าคุณจะบอกผมด้วยชื่อปลอม เหอะ ๆ คุณนี่ชอบพูดจาหวานเลี่ยน ไม่ลืมอย่างงั้น ไม่ลืมอย่างงี้ตลอดเวลาเลยเหรอ เอ้า คุณผู้หญิงใจเย็นครับ ที่ผมบอกไม่ลืมก็เพราะว่าผมเพิ่งเจอคุณเมื่อสักอาทิตย์ก่อนเอง ผมเป็นคนความจำดี ไม่ลืมใครง่ายๆหรอก อืม อ้อเหรอ แต่คุณก็กล้ามากที่เข้ามาทักฉันแบบนี้อีก หลังจากเรื่องผับวันนั้น ทำไมล่ะ อ๋อ หรือคุณโกรธที่ผมบอกว่าคุณเป็นเด็กเสิร์ฟ มันไม่ขำนะ ผมขอโทษก็แล้วกัน ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ในสถานการณ์แบบนั้นทำให้ผมคิดคำแก้ตัวไม่ทัน กรอกตาใส่ มองบนจ้า เอาล่ะ ผมไม่รบกวนคุณแล้วก็ได้ ท่าทางคุณจะเกลียดผมมาก อืม ตอบอะไรดีอะข้อหนึ่งกับข้อสอง เกณฑ์ยังไงก็ได้อย่างนั้นไง ตอบไป ฉันไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ นี่ผมเคยไปหลอกหรือทำอะไรให้คุณช้ำใจหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเราสองคนไม่มีประวัติย้อนหลังอะไรกัน ไม่มีหรอก ฉันก็แค่บังเอิญเห็นพฤติกรรมด้านผู้หญิงของคุณมานิดหน่อย จริงเหรอ อย่าเพิ่งตัดสินกันสิครับ ทุกคนที่ได้ลองคบกับผมก็เปลี่ยนความคิดกันทั้งนั้น อยากลองใช้เวลาด้วยกันไหม อืช่วยหยุดเจ้าชู้ได้ไหม ผมแกล้งเล่นหรอกน่า ทำไมคุณถึงน่าแกล้ง ฉันไปละ เค แต่ผมมีเซนส์นะว่าเราจะต้องได้เจอกันอีก ฉันอยากจะบอกว่าไม่มีทาง แต่ถ้าฉันได้รับคัดเลือก เขาก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานของฉัน นั่นเท่ากับว่าเราจะต้องได้เจอกันอีกแน่ๆ เหอะๆ ได้เพิ่มมา1คะแนน อ๋อ ได้เพิ่ม1คะแนนเพราะว่าเรา เลือกคำตอบแบบบางทีอาจจะแบบ ตัดรอนอะไรอย่างเงี้ย